อานนฺทตฺเถรคาถา ปิสุเนนะจะโกธเนนะจะ มัจฉรินาจะวิภูตนันทินา สขิตังนะกะเรยปันติโต ปาโปกาปุริเสนะสังคโม สัทเทนะจะเปสเลนะจะ ปัญญาวตาภหุสุเตนะจะ สังขิตังกะเรยปันติโต ภัทโทสัพปุริเสนะสังคโม ปัสสจิตตกตังพิมพังอรุกายังสมุสิตังอาตุรังปะหุสังกัปปังยัสสนัตถิทุวันทิติอานนฺทตฺเถรคาถา ภาษิตของพระอานนทเถระ พระอานนทเถระเพื่อจะตักเตือนภิกษุฉัพพัคคีผู้คลุกคลีกับภิกษุฝ่ายเทวทัตได้กล่าวภาษิตนี้ว่าบัณฑิตไม่พึงทำความเป็นสหายกับคนพูดส่อเสียดหนึ่งคนรักโกรธหนึ่งคนตระหนี่หนึ่งคนชอบใจที่จะให้ผู้อื่นพินาศหนึ่งเพราะการสมาคมกับคนชั่วเป็นความเลวบัณฑิตพึงทำความเป็นสหายกับคนที่มีศรัทธาหนึ่งมีศีลเป็นที่รักหนึ่งมีปัญญาหนึ่งเป็นพหูสูตรหนึ่งเพราะการสมาคมกับคนดีทั้งหลายเป็นความเจริญพระอานันทเถระเพื่อจะให้โอวาทแก่ภิกษุผู้มีจิตฟุ้งซ่านเมื่อเห็นนางอัมพปาลีจึงได้กล่าวภาษิตนี้ว่า ขอเชิญดูอัตภาพที่ผ้าและอาภรณ์เป็นต้นทำให้วิจิตรมีกายเป็นแผลมีกระดูกสามร้อยท่อนเป็นโครงร่างกระสับกระส่ายที่พวกคนเขลาส่วนมากดำริหวังกันซึ่งไม่มีความยั่งยืนตั้งมั่น ปัสสจิตตกตังพิมพังมณินากุณทะเลนะจาหันทิงตะเตนะโอนัตถังสหวันเทหิโสภติอัลลัตตกะกตาปาทามุขังจุนนะกมัคคิตังอลังภาลัสสโมหายาโนจาปาระคเวสิโน อัตตปาทกตาเกสาเนตาอัญชนมัคคิตา อลังภารัสสโมหายาโนจปาระคเวสิโน อัญชนีวนวาจิตตาภูติกายโยอลังกโตอลังภารัสสโมหายาโนจปาระคเวสิโนพหุสุโตจิตตกทิพุทธัสสะปริจารโก ปันนภาโรวิสัญยุตโต เสยังกัปเปติโคตโม ทีนาสโวสุสัญยุตโต สังฆาติโต สุนิพพุโต ทาเรติอันติมังเทหังชาติมรณะปารกุยัสมิงปฏิทิตาธัมมาพุทธัสสะทิจปันตุโน นิพพานาคมเนมัคเค โสยังติฏฐติโกตโม ทวาสิติพุทธโตคันหิงทเวสหัสสานิภุคุโต จตุราสิติสหัสสานิเยเมธัมมาปวัตติโน อัปปัสสุตายังปุริโส ปริพันโทวชิรติ มังสานิตัสสวัฏฐันติปัญญาตัสสนวัตติ ขอเชิญดูอัตภาพที่สตรีใช้แก้วมณีและต่างหูแต่งไว้แต่งให้วิจิตรซึ่งมีหนังหุ้มกระดูกไว้ภายในงามพร้อมเสื้อผ้าเท้าทั้งสองย้อมด้วยครั่งสดทาหน้าด้วยทรุณก็สามารถทำให้ทำคนเขาให้ลุ่มหลงแต่ไม่สามารถทำคนที่แสวงหาฝั่งคือนิพพานให้ลุ่มหลงได้ ผมที่ตกแต่งให้เป็นลอนดังกระดานหมากรุกตาทั้งสองที่หยอดด้วยยาหยอดตาก็สามารถทำคนเขาให้ลุ่มหลงแต่ไม่สามารถทำคนที่แสวงหาฝั่งคือนิพพานให้ลุ่มหลงได้กายที่มีสภาพเปื่อยเน่าเป็นธรรมดาซึ่งตกแต่งแล้วเหมือนกล่องหยอดยาตาใหม่ๆที่งดงามก็สามารถทำคนเขาให้ลุ่มหลงแต่ไม่สามารถทำคนแสวงหาฝั่งคือนิพพานให้ลุ่มหลงได้พระอานันทเถระเมื่อบรรลุอรหัตผลแล้วกล่าวอุทานว่าพระอานนฺทเถระผู้โคตมโคตเป็นพระหูสูตรกล่าวธรรมได้อย่างวิจิตรเป็นพุทธอุปถากปลงภาระได้แล้วพลาดจากกิเลสที่ประกอบสัตว์ไว้พอเอนกายลงนอน เป็นผู้สิ้นอาสวะพลาดจากกิเลสที่ประกอบสัตว์ไว้ล่วงกิเลสเป็นเครื่องข้องดับสนิท ดับกิเลสได้สนิทถึงฝั่งตรงข้ามจากความเกิดและความตายยังทรงร่างกายซึ่งมีในภพสุดท้ายอยู่ท้าวมหาพรหมขีณาสพชั้นสุทธาวาสกล่าวแก่กลุ่มพระภิกษุบางพวกที่ติงพระอานนท์ว่ายังมีกลิ่นไม่เหมาะที่จะสังคายนาพระธรรมวินัยเพื่อจะประกาศการบรรลุอุปาทิเสสนิพพานธาตุของพระเถระ ธรรมทั้งหลายของพระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระดวงอาทิตย์ตั้งอยู่เฉพาะในบุรุษพิเศษใดบุรุษพิเศษนั้นคือพระอานันทโคตมโคตยังดำรงอยู่ในหนทางเป็นที่ดำเนินไปสู่นิพพาน พระอานันทเถระตอบคำถามของพราหมณ์ที่ถามว่าธรรมมีประมาณเท่าไรที่พระศาสดาตรัสไว้ เราได้เรียนมาจากพระพุทธเจ้า แปดหมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์จากภิกษุ สองพัน พระธรรมขันธ์จึงรวมธรรมที่เราช่ำชองคล่องปากได้ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์พระอานันทเถระเมื่อจะเตือนพระภิกษุรูปหนึ่งผู้ไม่ประกอบในวิปัสสนาธุระหรือคันถธุระจึงกล่าวว่าคนที่มีการศึกษาน้อยนี้ย่อมแก่ไปเปล่าเหมือนโคปริพัตเขาเจริญแต่เนื้อหนังส่วนปัญญาหาเจริญไม่ พหุสุโตอัปปัสสุตังโยสุเตนาติมัญญติอันโตปฏิปทารโรวะตเทวปฏิภาติมังพหุสุตังอุปาสยะสุตัญจนวินาสเยตังมูลังธรรมจริยสะตัสมาธัมมัทโรสิยาปุพพาปรัญญูอันทัญญูนิรุตติปทโกวิโท สุขหิตัญจะขันหาติอันทัญโจปัปปริคติขันตยาชันทกโตโหติอุสหิตวาตุเลติตังสมเยโสปทหาติอัจฉัตตังสุสมาหิโตพหุสุตังธัมมทรังสัพปัญญังพุทธสาวกังธัมมวิญญาณมากังขังตังปเชทตถาวิทังพหุสุโตธัมมทโรโกสารโคมเหสิโนจักขุสัพพัสสโลกัสสะปูชนีโยพหุสุโตธัมมาราโมธัมมรโต ธัมมังอนุวิจินตยังธัมมังอนุสรังภิกขุสัทธัมมานปริหายติกายมัชเชระครุโน มิยมาเนอนุตเหสรีรสุขติทัสสะกุโตสมณภาสุตา นปะคันติทิสาสัพพะธัมมานปาฏิภาติมังคเตกัลยาณมิตตังหิอันธการังวคายติ พระอานนฺทเถระเมื่อจะตักเตือนภิกษุผู้อาศัยว่าตนเป็นพหูสูตและดูหมิ่นผู้อื่นจึงกล่าวว่าผู้ที่มีการศึกษามากกลับดูหมิ่นผู้ที่มีการศึกษาน้อยเพราะการศึกษาเป็นเหตุย่อมปรากฏแก่เราเหมือนคนตาบอดถือดวงประทีปไป บุคคลพึงเข้าไปนั่งใกล้ท่านผู้เป็นพหูสูตทั้งไม่ควรทำสุตาให้เสื่อมสูญไปเพราะความเป็นพหูสูตนั้นเป็นรากเหง้าของพรหมจรรย์ฉะนั้นจึงควรเป็นผู้ทรงธรรมในเบื้องต้นหมายถึงเป็นผู้ทรงปริยัติธรรม พระอานนฺทเถระเมื่อจะแสดงความที่บุคคลควรจะให้สำเร็จได้ด้วยปริยัติธรรมจึงกล่าวว่าบุคคลรู้เบื้องต้นและเบื้องปลายภาษิตแห่งปริยัติธรรมรู้อรรถแห่ ภาษิตฉลาดในนิรุตติบทคือในปฏิสัมภิทาทั้งสี่เรียนทำให้รู้ให้เข้าใจได้ดีทั้งโดยอรรถและพยัญชนะและพิจารณาเนื้อความได้รอบเขาทำความพอใจในวิปัสสนาด้วยความอดทนต่อการเพ่งพินิจพยายามพิจารณาไตร่ตรองถึงนามรูปนั้นเริ่มตั้งความเพียรในเวลาที่ควรประคองจิตเป็นต้นจึงพึงจึงจะเป็นพึงเป็นผู้มีจิตตั้งมั่นดีด้วยวิปัสสนาสมาธิหรือด้วยมรรคสมาธิในภายในอารมณ์กรรมฐานได้
พระอานน
ทเถระเมื่อจะกล่าวคุณของพหูสูตจึงกล่าวคาถาเหล่านี้ว่าผู้หวังความรู้แจ้งธรรมพึงคบหาท่านผู้เป็นพหูสูตทรงธรรมมีปัญญาเป็นพุทธสาวกเช่นนั้นบุคคลผู้เป็นพหูสูตทรงธรรมรักษาธรรมธรรมะของพระพุทธเจ้าผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ผู้เป็นพหูสูตเช่นนั้นเป็นดวงตาและเป็นปูชนียบุคคลของชาวโลกทั้งมวลภิกษุมีธรรมเป็นที่มายินดียินดีแล้วในธรรมพิจารณาใคร่ครวญถึงธรรมระลึกถึงธรรมอยู่ย่อมไม่เสื่อมจากพระสัทธรรม ภิกษุผู้หนักในความตระหนี่กายเมื่อกายและชีวิตเสื่อมไปอยู่เธอไม่ขยันหมั่นเพียรยังติดความสุขทางกายจะมีความอยู่ผาสุกด้วยความเป็นสมณะได้แต่ที่ไหน พระอานนฺทฺเถระปรารภการปรินิพพานของพระธรรมเสนาบดีเสสารีบุตรกล่าวคาถานี้ว่าทิศทุกทิศไม่ปรากฏธรรมทั้งหลายก็ไม่แจ่มแจ้งแก่เราเมื่อพระธรรมเสนาบดีซึ่งเป็นกัลยาณมิตรนิพพานเสียแล้วโลกนี้ทั้งหมดก็ปรากฏเหมือนกับว่ามืดมิด อัปปติตสหายัสสะอติตคตสัตตุโน นัตถิเอตาทิสังมิตังยถากายคตาสติเยปุราณาอติตาเตนะเวหินะสเมติเมสวัจจะเอโกวชายามิวัสสุเปโตวปัคคิมาทัสนายะภิกันเต นานาเวรัชเกภหุ มาวารยิทโสตาโรปัสสันตุสมโยมะมังทัสนายะภิกันเต นานาเวรัชเกพุทุกโรติสัทธาโอกาสังนานิวาเรติจักขุมาปันนวิสติวัสสานิเสขภูตัสสเมสโต นกามสัญญาอุปัชชิปัสสธรรมสุธรรมตังปันนวิสติวัสสานิเสขภูตั สเมสโต นะโทสสัญญาอุปัชชิปัสสธัมมัสสุธัมมตังปัณณวิสติวัสสานิภควันตังอุปัตตหิงเมเตนะกายกัมเมนะชายาวะอนาปายนีปัณณวิสติวัสสานิภควันตังอุปัตตหิงเมเตนะวจิกัมเมนะชายาวะอนาปายนีปัณณวิสติวัสสานิภควันตังอุปัตตหิงเมเตนะมโนกัมเมนะชายาวะอนาปายนีพุทธัสสะจังกมันตัสสะปิติโตอนุจังกมิงธัมเมเทสิยมานังภิญาณังเมอุทปัจฉทาอหังสกรณิโยหัมหิเสโคอัปปัตตมานะโสสัตตุจักปรินิพพานังโยหังหังอนุกัมปโก สำหรับคนผู้สูญเสียสหายรักอุปการีที่พำนักครูผู้สอนหามิตรใดมาใกล้เรานิรันดรเท่าโคจรสติรู้อยู่ในกายมิตรเก่าก็ทยอยล่วงรับความเศร้ากลับไม่ยอมรับมิตรใหม่ ขออยู่เดียวเข้าฌานผ่านไปรอรังฝนใหม่ดูนกไรเฝ้ารังพระศาสดาได้ตรัสกับพระอานนฺทเถระด้วยพระพุทธภาษิตว่าเธออย่าได้ห้ามชนหมู่มากผู้เป็นชาวต่างรัฐต่างถิ่นที่พากันมาไม่ทันพบเราชนเหล่านั้นซึ่งมุ่งฟังธรรมจะเข้าพบเราได้นี่แหละเป็นเวลาเข้าพบเราพระอานนฺทเถระได้ฟังพุทธดำรัสนั้นแล้วได้กล่าวภาษิตเหล่านี้ว่าพระศาสดาผู้มีพระจักษุทรงประทานพระวโรกาสไม่ทรงห้ามชนหมู่มากซึ่งเป็นชาวต่างรัฐต่างถิ่นที่พากันมาไม่ทันเข้าเฝ้าเมื่อเราเป็นเสขบุคคลอยู่ยี่สิบห้าปีกามสัญญาไม่ได้เกิดขึ้นท่านจงมองเห็นธรรมว่าเป็นธรรมดีงามเมื่อเราเป็นเสขบุคคลอยู่ยี่สิบห้าปีโทสสัญญาไม่ได้เกิดขึ้นท่านจงมองเห็นธรรมว่าเป็นธรรมดีงามเราได้อุปถากพระผู้มีพระภาคด้วยเมตตากายกรรมดุจพระฉายาที่ติดตามพระองค์เป็นเวลายี่สิบห้าปีเราได้อุปถากพระผู้มีพระภาคด้วยเมตตาวจีกรรมดุจพระฉายาที่ติดตามพระองค์เป็นเวลายี่สิบห้าปีเราได้อุปถากพระผู้มีพระภาคด้วยเมตตามโนกรรมดุจพระฉายาที่ติดตามพระองค์เป็นเวลายี่สิบห้าปีเมื่อพระพุทธองค์เสด็จจงกรมเราได้จงกรมตามเบื้องพระปฤษฎาของพระองค์เมื่อพระองค์ทรงแสดงธรรมอยู่ญาณได้เกิดขึ้นแก่เราเมื่อพระศาสดาได้ปรินิพพานพระอานนฺทเถระถูกความเศร้าโศกเข้าครอบงำยืนเดี่ยวดานประตูกล่าวภาษิตนี้ไว้ เรายังเป็นเสขะมีกิจ ที่ต้องทำยังไม่ได้บรรลุอรหันต์แต่พระศาสดาผู้ทรงอนุเคราะห์เราปรากฏว่าปรินิพพานเสียแล้ว ยถาสิยังทิงสนกังตถาสิโลมหังสนังสัพพาการาวรูเปเตสัมพุทเทปรินิพพุเต พหุสุโตธัมมทโรโกสารักโคมเหสิโนจักขุสัพพัสสโลกัสสะอานันโทปรินิพพุโตพหุสุโตธัมมทโรโกสารักโคมเหสิโนจักขุสัพพัสสโลกัสสะอันธการเรตโมนุโทคติมันโตสติมันโตทิฏฐิมันโตจโยอิสิสัทธัมมทารโกเทโร อานันโทรัตนากโรปริจินโนมยาสัทธากตังพุทธัสสะสาสนังโอหิโตครุโกภาโร นัตถิธานิปุณพโวติ พระอานนฺทเถระเห็นแผ่นดินไหวและความแผ่ไปแห่งเสียงกลองสวรรค์ด้วยความสังเวชกล่าวว่าเวลานั้นเราได้มีความสะพรึงกลัวและขนพองสยองเกล้าในเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประกอบด้วยพระคุณอย่างประเสริฐโดยอาการทั้งปวงเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วพระธรรมสังฆาหกาจารย์ทั้งหลายเพื่อจะสรรเสริญพระอานนฺทเถระจึงกล่าวภาษิตเหล่านี้ว่าพระอานนฺทเถระเป็นพหูสูตรทรงธรรมรักษาพระธรรมะของพระพุทธเจ้าผู้แสวงคุณอันยิ่งใหญ่เป็นดวงตาของชาวโลกทั้งมวลปรินิพพานเสียแล้วพระอานนฺทเถระผู้เป็นพหูสูตรทรงธรรมรักษาพระธรรมะของพระพุทธเจ้าผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่เป็นดวงตาของชาวโลกทั้งมวลกำจัดความมืดในโลกที่มืดมนได้พระอานนฺทเถระมีคติมีสติมีทิฏฐิแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่และทรงพระสัทธรรมไว้ได้เป็นบ่อเกิดแห่งรัตนะพระอานนฺทเถระก่อนจะปรินิพพานได้กล่าวภาษิตสุดท้ายว่าเราได้ปฏิบัติพระศาสดาได้ทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าคงภาระที่หนักเสียได้บัดนี้ไม่มีการเกิดอีก